อากาศยานที่สร้างความประหลาดใจไปทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก อากาศยานที่สามารถถล่มฐานทัพสหรัฐจนพังพินาศ อากาศยานที่ทำให้นักบินอเมริกันต้องหวาดกลัว และนี่ก็คือเรื่องราวของสุดยอดเครื่องบินขับไล่ของจักรวรรดิญี่ปุ่น Mitsubishi A หก เอ็ม Zero Mitsubishi A หก เอ็ม Zero เป็นเครื่องบินขับไล่พิสัยไกลที่ผลิตโดย Mitsubishi Aircraft Company ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Mitsubishi Heavy Industry และดำเนินการโดยกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การออกแบบของ Zero เครื่องบินขับไล่ Mitsubishi A ห้า เอ็ม เข้าประจำการในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด และต่อมาเมื่อกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นเริ่มมองหาเครื่องบินขับไล่ที่จะมาแทนรุ่น เอ ห้า เอ็ม เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้มีการออกข้อกำหนดในการวางแผนสำหรับเครื่องบินขับไล่ต้นแบบโดยส่งไปยังนาคาจิมะและมิตซูบิชิทั้งสองบริษัทเริ่มงานออกแบบเบื้องต้นในขณะที่รอข้อกำหนดที่ชัดเจนกว่านี้เพื่อส่งมอบในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จากประสบการณ์ของ เอ ห้า เอ็ม ในประเทศจีน ไอ เจ เอ็น ได้ส่งข้อกำหนดที่ได้รับการปรับปรุงในเดือนตุลาคมโดยเรียกร้องให้เครื่องบินมีความเร็วอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นอตที่ความสูง หนึ่งหมื่นสามพัน ฟุตและไต่ระดับ เก้าพันแปดร้อย ฟุตใน เก้าจุดห้า นาที ยุทโธปกรณ์ต้องประกอบด้วยปืน ยี่สิบ มิลลิเมตร สองกระบอกปืนกล เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร สองกระบอกและระเบิดขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ สองลูก เครื่องบินจะต้องติดตั้งวิทยุที่สมบูรณ์ในเครื่องทุกๆลำพร้อมด้วยเครื่องค้นหาทิศทางสำหรับการนำทางระยะไกลความคล่องแคล่วของตัวเครื่องอย่างน้อยต้องเท่ากับ เอ ห้า เอ็ม ในขณะที่ปีกของเครื่องบินต้องมีขนาดน้อยกว่า สามสิบเก้า ฟุตเพื่อให้ใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินได้ทีมของนาคาจิมะพิจารณาข้อกำหนดใหม่และพวกเขาไม่สามารถทำได้และถอนตัวออกจากการแข่งขันในเดือนมกราคม จิโร่ ฮิริโคชิหัวหน้านักออกแบบของมิตซูบิชิคิดว่าข้อกำหนดดังกล่าวสามารถบรรลุได้แต่ต่อเมื่อเครื่องบินถูกผลิตให้เบาที่สุดเท่านั้นมาตรการการลดน้ำหนักที่เป็นไปได้ทั้งหมดจึงถูกรวมเข้าไว้ในการออกแบบเครื่องบินส่วนใหญ่สร้างจากโลหะผสมอลูมิเนียมลับสุดยอดที่พัฒนาโดยซูมิโทโมะเมทัลอินดัสทรีในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสามสิบหก ซึ่งมันถูกเรียกว่า Extra Super Duralumin หรือ อี เอส ดี น้ำหนักเบา แข็งแกร่งกว่าและเหนียวกว่าโลหะผสมอื่นๆ แต่มีแนวโน้มที่จะกัดกร่อน ซึ่งทำให้มันเปราะ ผลกระทบที่เป็นอันตรายนี้ถูกแก้ไขด้วยการเคลือบสารป้องกันการกัดกร่อนที่ใช้หลังการประดิษฐ์ ซึ่งในการออกแบบครั้งนี้ไม่มีเกราะป้องกันสำหรับนักบิน เครื่องยนต์ หรือจุดวิกฤตอื่นๆของเครื่องบิน รวมถึงถังเชื้อเพลิงแบบปิดผนึก ซึ่งกลายเป็นเรื่องธรรมดาทำให้เครื่องซีโร่เบาลงอย่างมากคล่องตัวมากขึ้น และเป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดี่ยวพิสัยไกลที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งทำให้สามารถค้นหาศัตรูที่อยู่ออกห่างไปหลายร้อยกิโลเมตร เข้าสู่สนามรบ แล้วกลับไปยังฐานทัพหรือเรือบรรทุกเครื่องบิน อย่างไรก็ตาม การปรับปรุงน้ำหนักและโครงสร้างทำให้มีแนวโน้มที่จะติดไฟได้ง่าย และระเบิดเมื่อถูกยิงจากศัตรู โดยโครงร่างโมโนเพลนปีกต่ำ เกียร์ลงจอดแบบธรรมดา และห้องนักบินแบบปิด ทำให้ซีโร่เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกในขณะที่เปิดตัว การโหลดปีกที่ต่ำมากและรวมกับน้ำหนักที่เบาแล้ว ส่งผลให้มีความเร็วถ่วงต่ำ นี่คือเหตุผลหลักสำหรับความคล่องแคล่วอันยอดเยี่ยม ทำให้มันสามารถบินฉวัดเฉวียนได้ดีกว่าเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรในสมัยนั้น โมเดลรุ่นแรกๆได้รับการติดตั้งแถบเซอร์โวบนปีกเครื่องบิน หลังจากที่นักบินวิจารณ์ว่ากำลังควบคุมหนักเกินไปที่ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกเขาจึงยกเลิกในรุ่นต่อมา เอ หก เอ็ม หนึ่ง Type Zero Prototype ต้นแบบ เอ หก เอ็ม หนึ่ง สองชุดแรก เสร็จสมบูรณ์ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดยใช้เครื่องยนต์ Mitsubishi Suisei สิบสาม เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมใบพัดแบบ สอง ใบพัด ออกบินครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง เมษายน และผ่านการทดสอบภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างน่าทึ่ง ภายในเดือนกันยายนได้รับการยอมรับสำหรับการทดสอบของกองทัพเรือในฐานะเครื่องบินขับไล่ เอ หก เอ็ม Type Zero มีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นอย่างเดียวคือ การเปลี่ยนไปใช้ใบพัดแบบ สาม ใบเพื่อแก้ปัญหาการสั่นสะเทือน และหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ หก เอ็ม สอง เอ Type Zero Model สิบเอ็ด เอ หก เอ็ม สอง บี Type Zero Model ยี่สิบเอ็ด เอ หก เอ็ม สาม Type Zero Model สามสิบสอง เป็นต้น เครื่องซีโร่มีความยาวโดยรวม เก้าจุดศูนย์หก เมตร ปีกกว้าง สิบสอง เมตร มีความสูง สามจุดศูนย์ห้า เมตร มีพื้นที่ปีก ยี่สิบส องจุดสี่สี่ ตารางเมตร ติดตั้งอาวุธด้วยปืนกลเครื่องบิน Type เก้าสิบเจ็ด มีกระสุน ห้าร้อย นัด ต่อปืนหนึ่งกระบอก ปืน สองคูณยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ เก้าเก้าขีดหนึ่ง Mark สาม ติดที่บริเวณปีก มีกระสุน หกสิบ นัด ต่อปืนหนึ่งกระบอก นอกจากนี้ยังติดตั้งระเบิด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ หรือระเบิด ห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ สำหรับการโจมตีคามิคาเซ่ เอ หก เอ็ม เป็นที่รู้จักทั่วไปในชื่อ Zero จากการกำหนดประเภทของกองทัพเรือญี่ปุ่น เครื่องบินขับไล่ Type Zero หรือเรชิกิ คันโจ เซนโตกิ ซึ่งนำมาจากตัวเลขสุดท้ายของปีจักรวรรดิญี่ปุ่นปี สองพันหก หรือตรงกับ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อเข้าประจำการในญี่ปุ่น มันถูกเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าเรเซนและซีโรเซน นักบินชาวญี่ปุ่นมักเรียกมันว่าซีโรเซน โดยที่เซนเป็นพยางค์แรกของเซนโตกิ ซึ่งหมายถึงเครื่องบินรบ ในการตั้งชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า เอ หก เอ็ม ซึ่ง A หมายถึงเครื่องบินขับไล่ที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน หก หมายความว่าเป็นรุ่นที่หกที่สร้างขึ้นสำหรับกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น และ M หมายถึงมีมิตซูบิชิเป็นผู้ผลิต ชื่อรหัสอย่างเป็นทางการของฝ่ายสัมพันธมิตรคือ ซีก ซีโร่ครองเวหา ซีโร่ลำแรกได้เริ่มดำเนินการกับเรนโกโคคุไทที่ สิบสอง ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซีโร่ได้รับชัยชนะทางอากาศครั้งแรกเมื่อ เอ หก เอ็ม สอง จำนวน สิบสาม ลำ นำโดยร้อยโท ซาบุโร ชินโด คุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด จี สาม เอ็ม จำนวน ยี่สิบเจ็ด ลำ ในการโจมตีชักกิ้ง ซึ่งได้โจมตีเครื่องบิน โพลีคาพอฟ ไอ สิบห้า ที่สร้างโดยสหภาพโซเวียต จำนวน สามสิบสี่ ลำ และ ไอ สิบหก เอส ของกองทัพอากาศจีน พันตรี เล่ยหยานจุนได้นำเครื่อง ไอ สิบห้า ของเขาที่มีรูกระสุนถึง สี่สิบแปด รูกลับไปที่ฐาน และร้อยโทเก้าโยชิน อ้างว่าได้ยิงหนึ่งในเครื่องซีโร่ของชินโดตก และอย่างน้อยซีโร่สี่ลำได้รับความเสียหายในการสู้รบที่นานกว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาถูกย้ายอีกครั้งในอีกหนึ่งปีต่อมาซีโร่ได้ยิงเครื่องบินจีน เก้าสิบเก้า ลำ ซึ่งตามแหล่งข้อมูลอื่นอาจจะมากถึง สองร้อยหกสิบหก ลำ เวลาก็ได้ผ่านไปจนกระทั่งการโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ซีโร่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ ในมหาสมุทรแปซิฟิก สามร้อยยี่สิบแปด ลำในหน่วยแรกเป็นรุ่นโมเดล ยี่สิบเอ็ด ที่บรรทุกโดยเรือบรรทุกเครื่องบินมันมีพิสัยไกลกว่า หนึ่งพันหกร้อย ไมล์หรือ สองพันหกร้อย กิโลเมตรทำให้มันสามารถบินได้ไกลจากเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าที่คาดการไว้ เครื่องซีโร่ได้รับชื่อเสียงที่น่ากลัวอย่างรวดเร็วจากการผสมผสานของความคล่องแคล่วที่ไม่มีใครเทียบได้เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายอักษะในปัจจุบันและพลังการยิงที่ยอดเยี่ยม ทำให้มันสามารถกำจัดเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ส่งไปโจมตีในมหาสมุทรแปซิฟิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้อย่างง่ายดายเครื่องซีโร่พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากแม้แต่กับซูเปอร์มารีนสปิตไฟร์พลโทแคล ลีเชโน ตั้งข้อสังเกตว่าแม้ว่าจะไม่เร็วเท่าเครื่องบินขับไล่ของอังกฤษแต่เครื่องบินขับไล่มิตซูบิชิก็สามารถคว่ำสปิตไฟร์ได้อย่างง่ายดายซึ่งมันสามารถรักษาการไต่ระดับในมุมที่สูงชันและอยู่ในอากาศได้นานขึ้นสามเท่า การซ้อมรบที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งพลโท จอห์น เอส ทัชซึ่งมีการคิดกลยุทธ์ Touch Weave เป็นการที่นักบินสองคนจะบินห่างกันประมาณสองร้อยฟุตถ้าเครื่องซีโร่ไล่ตามเครื่องบินลำใดลำหนึ่งเครื่องบินทั้งสองลำจะหันเข้าหากันและถ้าซีโร่ไล่ตามเป้าหมายเดิมของเขาเขาจะมาอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบ กลยุทธ์นี้ถูกใช้ครั้งแรกระหว่างยุทธการมิดเวย์และต่อมาก็ใช้เหนือหมู่เกาะโซโลมอน นักบินญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์สูงหลายคนแพ้ในการต่อสู้ส่งผลให้คุณภาพลดลงซึ่งกลายเป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จของฝ่ายสัมพันธมิตร การสูญเสียนักบินจำนวนมากโดยไม่คาดคิดในยุทธการที่ทะเลคอรัลและมิดเวย์ได้ทำให้กองทัพอากาศของญี่ปุ่นไม่สามารถหามาทดแทนได้ทันและประกอบด้วยการขาดแคลนเครื่องยนต์การบินกำลังสูงและปัญหากับรุ่นต่อจากที่วางแผนไว้ เครื่องซีโร่ยังคงผลิตอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การวิเคราะห์เครื่องซีโร่จากมุมมองของอเมริกา กองทัพอเมริกันได้ค้นพบคุณลักษณะเฉพาะทางหลายอย่างของ เอ หก เอ็ม เมื่อพวกเขาพบตัวอย่าง เอ หก เอ็ม สอง ที่ไม่บุบสลายของอาคุทันซีโร่บนเกาะอาคุทันในอาลูเชียนระหว่างการโจมตีทางเหนือของดัชฮาร์เบอร์เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสอง เครื่องบินรบ เอ หก เอ็ม ลำหนึ่งถูกยิงตกโดยการยิงต่อต้านอากาศยานจากภาคพื้นดิน ทาดาโยชิ โคกะ ผู้ช่วยผู้บังคับการเครื่องบินสูญเสียน้ำมันและพยายามลงจอดฉุกเฉินบนเกาะอาคุทันทางตะวันออกเฉียงเหนือของดัชฮาร์เบอร์ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร แต่เครื่องซีโร่ของเขาเกิดพลิกคว่ำในการลงจอดอย่างกระทันหัน โคกะเสียชีวิตทันทีจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ ซึ่งทำให้คอของเขาหักเพราะแรงกระแทก เครื่องบินรบที่ไม่เสียหายถูกพบโดยทีมกู้ภัยของอเมริกาในอีกหนึ่งเดือนต่อมาและถูกส่งไปยังสถานีการบินบนเกาะซึ่งการทดสอบบินของ เอ หก เอ็ม ที่ได้รับการซ่อมแซมเผยให้เห็นทั้งจุดแข็งและข้อบกพร่องในการออกแบบ ผู้เชี่ยวชาญที่ประเมินเครื่องซีโร่ที่ถูกยึดได้พบว่าเครื่องบินดังกล่าวมีน้ำหนักบรรทุกเต็มที่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย ปอนด์หรือ สองจุดสาม ตัน ซึ่งเบากว่า เอฟ ซี เอฟ Wildcat ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ปอนด์หรือ หนึ่งจุดสอง ตัน ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่มาตรฐานของกองทัพเรือสหรัฐในสมัยนั้นเฟรมเครื่องบินของ เอ หก เอ็ม นั้นมีคำกล่าวว่าสร้างขึ้นเหมือนนาฬิกาเรือนงาม สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญของอเมริกันประทับใจมากที่สุดก็คือลำตัวและปีกของเครื่องซีโร่ถูกสร้างขึ้นเป็นชิ้นเดียว ต่างจากวิธีการของอเมริกันที่สร้างมันแยกออกจากกันและเชื่อมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน วิธีการของญี่ปุ่นนั้นช้ากว่ามาก แต่ส่งผลให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงมาก และปรับปรุงความคล่องแคล่วได้อย่างดีเยี่ยม นักบินทดสอบชาวอเมริกันพบว่าการควบคุมของซีโร่นั้นเบามากที่ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จะแข็งทื่อโดยความเร็วที่เร็วขึ้นในความเร็วที่สูงกว่า สามร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อป้องกันปีกที่ล้มเหลว ซีโร่ไม่สามารถตามเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรในการซ้อมรบด้วยความเร็วสูง การทดสอบยังเผยให้เห็นอีกว่าเครื่องซีโร่ไม่สามารถหมุนไปทางขวาได้เร็วเท่าที่ควร แม้ว่าเครื่องบินจะทรงตัวได้บนพื้นดินแม้จะมีน้ำหนักเบา แต่เครื่องบินนั้นได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับบทบาทการโจมตี โดยเน้นในระยะไกล ความคล่องแคล่ว และพลังการยิง แต่ต้องแลกมากับการป้องกันของนักบินและเครื่องบิน ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย หากมีข้อมูลใดผิดพลาดไปทางช่องวอร์โซนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบประวัติศาสตร์เหมือนกัน เราคือเพื่อนกันครับ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไร อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย